สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ชมนะคะ ที่ REWE Center นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้จะพามาชมนี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ค่ะที่นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ฤดูที่เขาจะปลูก ดอกไม้สวยๆกันแล้วค่ะ มาชมด้วยกันเลยนะคะ
สวยดอกอะไรมั่งไม่รู้ Wat für eine Blumen weiß ich nicht.
ก็มี ดอกไม้ หลายๆชนิดหลากหลายอย่างนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ รู้ชื่อไปซะทั้งหมดหรือว่าแทบจะไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าก็อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นดอกไม้สวยๆ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ที่นี่เขาก็จะเอาออกมาขายเวลา หน้านี้ล่ะค่ะ คนที่มีสวนก็จะได้เอาดอกไม้ไปปลูกค่ะ หลากหลายสวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะทุกคนมาชมดอกไม้ สวนดอกไม้สวยๆกันค่ะ ที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ นี่ก็เป็นนะคะเป็น ดอกออร์คิเดนะคะ หรือว่าดอกกล้วยไม้นั่นเองนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ทุกคน มาชมดอกไม้สวยๆที่ มีขาย ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม